ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นี้ เป็นวันครบรอบ 37 ปีของสถานีโทรทัศน์ NBT นะครับ ซึ่งเป็นสถานีเก่าแก่ เป็นสถานีที่ประชาชนติดตามโดยเสมอมานั้น ขอให้สถานีโทรทัศน์แห่งนี้ เป็นสถานี ของประชาชนตลอดไป และขอให้ผู้บริหาร สถานีตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ มีสุขภาพภายที่แข็งแรง สามารถ ทำงานเพื่อเป็นประโยชน์ แก่ประชาชนชาวไทยตลอดไปนะครับ
ครับในโอกาสครบรอบ 37 ปี ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับ ก็ขอให้ NBT เป็นองค์กรชั้นนำของประเทศ ในการที่จะนำเสนอข่าวให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยความรวดเร็ว แม่นยำ และเป็นที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชนครับ